ว่าด้วยคำทำนาย โหรทำนายกษัตริย์ไทยไว้ว่า จะมีอย่างน้อย สิบสอง รัชกาล และวันนี้ค่ะ เราจะมาพูดถึงรัชกาลที่ สิบสอง รัชกาลที่จะเป็นยุคที่กษัตริย์มีที่ปรึกษาเป็นพระสมณะสองรูป และพระพุทธศาสนาจะเจริญจนถึงขีดสุด รัชกาลที่ สิบสอง จักรพรรดิราช ต่างชาติจะมาศึกษาพระพุทธศาสนาที่เมืองไทย และยกย่องกษัตริย์ไทย ประดุจพระเจ้าจักรพรรดิราช พระเจ้าจักรพรรดิในความเชื่อของศาสนาพุทธ จักรพรรดิก็คือผู้ปกครองทวีปทั้งสี่ เป็นผู้ที่รักษาศีลเป็นธรรมราชา ปกครองบ้านเมืองด้วยธรรม ไม่ใช้อาชญา ไม่ใช้ศัตราครอบครองแผ่นดิน มีพระโอรสนับพัน ไม่เบียดเบียนผู้อื่น ไม่ปรารถนาสงคราม ไม่ประสงค์เครื่องบรรณาการ พระเจ้าจักรพรรดิมีแต่ผู้เคารพนับถือ พระเจ้าจักรพรรดิเป็นผู้มีบุญญาธิการ พระเจ้าจักรพรรดิมีลักษณะของมหาบุรุษ ซึ่งผู้ที่มีลักษณะดังกล่าว มีเพียงพระพุทธเจ้า และพระเจ้าจักรพรรดิเท่านั้น ยามใดที่พระพุทธศาสนา พระเจ้าจักรพรรดิก็ทรงบำรุงอุปถากพระพุทธเจ้า พระอรหันตสาวก ช่วยเผยแพร่พระธรรม แต่ยามใดที่ไม่มีพระพุทธศาสนา พระองค์ก็ทรงรวบรวมพื้นแผ่นดิน ผู้คนให้เป็นปึกแผ่น ทรงปกครองโดยธรรม สั่งสอนประชาชนทั้งมวล พระเจ้าจักรพรรดิทรงขยันในการสร้างบารมีมาก ถึงแม้จะเป็นพระมหาจักรพรรดิ ก็ยังทรงสร้างพระบารมีไม่หยุดหย่อน ทางด้านการปกครองของพระเจ้าจักรพรรดิ พระเจ้าจักรพรรดิเป็นผู้ทรงธรรมเป็นธรรมราชา ทรงอาศัยธรรมเท่านั้น สักการะธรรมเคารพธรรม นอบน้อมธรรม เชิดชูธรรม ยกย่องธรรม มีธรรมเป็นใหญ่ ทรงจัดการรักษาป้องกัน และคุ้มครองพระมเหสีพระราชโอรส พระราชธิดา พวกกษัตริย์ผู้ตามเสด็จ กำลังพล พราหมณ์ คหบดี ชาวนิคม ชาวชนบท สมณพราหมณ์ และในเหล่าสัตว์โดยธรรม หากใครๆที่เป็นมนุษย์ เป็นข้าศึก หรือเป็นสัตว์ที่มีชีวิต จะให้มีสิ่งที่เป็นอธรรมเกิดขึ้น ในการปกครองของพระองค์ไม่ได้ ความพิเศษสี่ประการของพระเจ้าจักรพรรดิ พระเจ้าจักรพรรดิมีพระวรกายงดงามยิ่งกว่ามนุษย์ใดๆ พระเจ้าจักรพรรดิมีอายุยืนกว่ามนุษย์ใดๆ พระเจ้าจักรพรรดิมีอาพาธน้อย และเจ็บป่วยได้ยากกว่าคนทั่วไป พระเจ้าจักรพรรดิเป็นที่รักของพราหมณ์และเหล่าคฤหบดี เหมือนพ่อเป็นที่รักใคร่พอใจของลูก พราหมณ์และคฤหบดีก็เป็นที่พอพระราชหฤทัยของพระเจ้าจักรพรรดิ เหมือนลูกเป็นที่รักใคร่พอใจของพ่อ คุณธรรมของพระราชาก่อนจะเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ พระราชาก่อนที่จะเป็นพระเจ้าจักรพรรดิท่านจะประพฤติจักรวรรดิวัตรอันประเสริฐมาก่อน จักรวรรดิวัตรอันประเสริฐได้แก่ อาศัยธรรมะ สักการะธรรม เคารพธรรมะ นับถือธรรมะ บูชาธรรมะ ยำเกรงธรรมะ มีธรรมะเป็นธงชัย มีธรรมะเป็นใหญ่ รักษาคุ้มครอง ป้องกันอย่างเป็นธรรมะ ในชนภายใน ในกองพล ในกษัตริย์ ในชาวเมือง ชาวชนบท สมณพราหมณ์ และในเหล่าสัตว์ ไม่ให้มีสิ่งที่เป็นอาธรรมในแว่นแคว้น ไม่ให้มีสิ่งผิดศีลธรรมเกิดขึ้น ให้ทรัพย์แก่ผู้ไม่มีทรัพย์ เข้าไปหาสมณพราหมณ์ ผู้งดเว้นจากความประมาท มีความอดทน มีความสงบ ฝึกตนอยู่ผู้เดียว ดับกิเลสอยู่ผู้เดียว แล้วถามว่า ท่านขอรับ กุศลคืออะไร อกุศลคืออะไร กรรมใดไม่มีโทษ กรรมใดมีโทษ กรรมใดควรเสพ กรรมใดไม่ควรเสพ กรรมใดทำแล้วเป็นประโยชน์ กรรมใดทำแล้วไม่เป็นประโยชน์ ครั้นเมื่อฟังคำของสมณพราหมณ์นั้นแล้ว สิ่งใดเป็นอกุศลก็เว้นเสีย สิ่งใดเป็นกุศลก็ถือมั่นประพฤติปฏิบัติ พระเจ้าจักรพรรดิเป็นผู้ครอบครองแก้วเจ็ดประการ แก้วเจ็ดประการได้แก่ จักรแก้ว เมื่อพระราชา ผู้ที่ประพฤติจักรวรรดิวัตรอันประเสริฐ จะได้สำเร็จเป็นพระเจ้าจักรพรรดิในวันอุโบสถ ขณะที่พระองค์ทรงรักษาศีลอุโบสถ อยู่ณพระมหาปราสาทชั้นบนนั้น จะปรากฏจักรแก้วขึ้น ทำจากโลหะมีค่า ส่องแสงสว่างไสว และพาพระเจ้าจักรพรรดิพร้อมเหล่าเสนาบดี ลอยไปยังประเทศต่างๆในทวีปทั้งสี่ประเทศ ก็ยอมสวามิภักดิ์ ไม่มีการสู้รบกัน เมื่อจะถวายเครื่องบรรณาธิการพระเจ้าจักรพรรดิก็ทรงไม่รับ แต่พระราชทานโอวาทศีลห้าให้ ช้างแก้ว ช้างแก้วของพระเจ้าจักรพรรดิเป็นพญาช้าง มีชื่อว่าอุโบสถ สีขาวเผือกสง่างาม มีฤทธิเดชสามารถเหาะได้ คล่องแคล่วว่องไว ฝึกหัดได้เอง สามารถพาพระเจ้าจักรพรรดิไปรอบชมพูทวีป จรดขอบมหาสมุทร ตั้งแต่เช้ารุ่ง กลับมาทันเวลาเสวยพระกยาหารเช้า มาแก้ว มาแก้วของพระเจ้าจักรพรรดิเป็นพญาม้า มีชื่อว่าวลาหกะ เป็นอัศวราชผู้สง่างาม ขนงาม มีหางเป็นพวง ตรงปลายคล้ายดอกบัวตูม มีฤทธิเดชเหาะเหินเดินบนอากาศได้ คล่องแคล่วว่องไว ฝึกหัดได้เอง สามารถพาพระเจ้าจักรพรรดิไปรอบชมพูทวีป จรดขอบมหาสมุทรได้ตั้งแต่เช้ารุ่ง และกลับมาทันเวลาเสวยพระกยาหารเช้า มณีแก้ว มณีแก้วของพระเจ้าจักรพรรดิเป็นแก้วมณีเปล่งแสงสุกสกาว ใสแวววาวยิ่งกว่าเพชร เปล่งรัศมีแสงสว่างไสว โดยรอบถึงหนึ่งโยชน์ คอยบันดาลความอุดมสมบูรณ์ทุกอย่างให้เกิดขึ้น ดึงดูดสมบัติทั้งหลาย มาให้สามารถเลี้ยงคนได้ทั้งชมพูทวีป โดยไม่ต้องทำมาหากิน เมื่อพระมหาจักรพรรดิทรงทดลองแก้วมณีกับกองทัพ โดยติดแก้วมณีไว้บนยอดธงนำทัพ แก้วมณีก็เปล่งแสงสว่างไสว ทำให้กองทัพเดินทางได้สะดวกสบาย เหมือนเดินทัพในเวลากลางวัน นางแก้ว นางแก้วของพระเจ้าจักรพรรดิเป็นหญิงที่มีบุญญาธิการ รูปร่างน่าดูชม ผิวพรรณเปล่งปลั่งผ่องใส สวยงามกว่ามนุษย์ทั่วไป พูดจาสุภาพไม่โกหก มีกลิ่นดอกบัวหอมฟุ้งออกจากปาก มีกลิ่นจันหอมฟุ้งรอบกาย นางแก้วเป็นผู้คอยปรนนิบัติพระเจ้าจักรพรรดิอย่างไม่ขาดสาย ตื่นก่อนนอนทีหลังพระเจ้าจักรพรรดิคอยรับฟังคำสั่งของพระเจ้าจักรพรรดิ ประพฤติชอบต่อพระเจ้าจักรพรรดิเสมอ ขุนคลังแก้ว คฤหบดีแก้วหรือขุนคลังแก้ว สามารถนำทรัพย์สินมาให้แด่พระเจ้าจักรพรรดิได้ ขุมทรัพย์อยู่ที่ไหนก็เห็นไปหมด ขุนพลแก้วปารินายกแก้ว หรือขุนพลแก้ว คือพระราชโอรสองค์ใดองค์โตของพระเจ้าจักรพรรดิ เป็นขุนศึกคู่ใจ เป็นบัณฑิตนักปราชญ์ มีความเฉลียวฉลาด รู้สิ่งใดควรไม่ควร คอยให้คำแนะนำปรึกษา แด่พระเจ้าจักรพรรดิอยู่เสมอ อานิสงส์ผลบุญที่ทำให้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ ทำบุญทำทานด้วยจิตใจงดงาม เป็นเจ้างานในทอดกฐิน หรือเป็นเจ้าภาพในการสร้างวัด พระอุโบสถ พระวิหารพระพุทธรูป เป็นประธานในการเทศนาธรรม การสังคายนาพระไตรปิฎก บูชาเจดีย์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เจริญเมตตาจิตตลอดเจ็ดปี วิธีปฏิบัติเพื่อเข้าสู่ความเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ ตามหลักพุทธศาสนานั้น เมื่อเราตายไปแล้วไม่สูญค่ะ นั่นคือมีชาติต่อไป ชาติหน้าอยู่แน่นอน แต่การจะไปเกิดในภพภูมิอะไรนั้น ขึ้นอยู่กับกรรมของแต่ละบุคคล หากใครทำดีสั่งสมบุญไว้มาก ก็มีโอกาสที่จะได้ไปภพภูมิที่ดี หรือสุคติในขณะที่บางคน อาจจะทำแต่บาป ก็มีโอกาสไปสู่ภพภูมิที่ไม่ดี หรือทุคติ แต่ทางนี้ทางนั้นก็ยังไม่แน่นอน อาจมีเรื่องของกรรมเก่าในชาติก่อนๆ รวมถึงเรื่องของจิตขณะกำลังจะตายอีกด้วย ดังนั้นเพื่อความไม่ประมาท เราควรสะสมบุญ ทำความดีกันเอาไว้มากๆ ส่วนบทความนี้ก็เป็นวิธีการหนึ่ง สำหรับบางขั้นที่ต้องการเป็นใหญ่ในชาติหน้า คือเป็นพระเจ้าจักรพรรดินั่นเอง พระเจ้าจักรพรรดิคือใคร พระเจ้าจักรพรรดิคือพระราชาผู้ปกครองแผ่นดิน ครอบครองมหาสมุทรทั้งสี่ หรือครอบครองทางโลกนี้นั่นเอง โดยมีความพิเศษเจ็ดประการ คือครอบครองจักรแก้ว ช้างแก้ว หมาแก้ว แก้วมณี นางแก้ว คฤหบดีแก้ว และปรินายกแก้ว พระเจ้าจักรพรรดินั้นไม่ต้องบรรยายมากค่ะ ก็ลองมาดูวิธีปฏิบัติ เพื่อเข้าสู่การเป็นพระเจ้าจักรพรรดิกันเลยดีกว่า พระพุทธเจ้าได้ตรัสถึงการเข้าสู่ ความเป็นท้าวมหาพรหม จนไปถึงเป็นพระเจ้าจักรพรรดิไว้ดังนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายอย่ากลัวต่อบุญเลย คำว่าบุญนี้เป็นชื่อของความสุข ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราย่อมรู้ชัด ซึ่งผลแห่งบุญ อันน่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจ ที่เราเสวยแล้วตลอดกาลนาน เราเจริญเมตตาจิตตลอดเจ็ดปี ครั้นแล้ว เราไม่ได้กลับมายังโลกนี้ ตลอดเจ็ดสังวัตตวิวัตกัป ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ได้ยินว่า เมื่อโลกถึงความพินาศ คือถูกไฟไหม้ เราเข้าถึงพรหมโลกชั้นอาภัสระ เมื่อโลกยังไม่ถึงความพินาศ เราย่อมเข้าถึงวิมานพรหมอันว่างเปล่า ได้ยินว่าในวิมานพรหมนั้น เราเป็นพรหม เป็นท้าวมหาพรหมเป็นใหญ่ ใครๆครอบงำไม่ได้มีความเห็นแน่นอน มีอำนาจเต็มเป็นท้าวสักกะผู้เป็นใหญ่แห่งทวยเทพสามสิบหกครั้ง เป็นพระเจ้าจักรพรรดิตั้งอยู่ในธรรมเป็นธรรมราชา มีสมุทรทั้งสี่เป็นขอบเขต ผู้ชนะสงคราม มีชนบทถึงความสถาพรตั้งมั่น ประกอบด้วยรัตนเจ็ดประการ รัตนเจ็ดประการของเรานั้นคือจักรแก้วช้างแก้ว หมาแก้วแก้วมณีนางแก้ว คฤหบดีแก้ว ขุนพลแก้วเป็นที่เจ็ดอันหนึ่ง เราเคยมีบุตรมากกว่าพันคน ล้วนแต่เป็นคนกล้าหาญชาญชัย ยำยีฆ่าศึกได้ เราครอบครองปัตตภีมณฑลนี้ อันมีมหาสมุทรเป็นขอบเขตโดยธรรม ไม่ต้องใช้อาชญา ไม่ต้องใช้ศาสตรา สรุปคือเจริญเมตตาจิตตลอดปีเต็ม เมื่อตายได้ไปเป็นพรหมเป็นท้าวมหาพรหมจากนั้นลงมาเป็นท้าวสักกะสามสิบหกครั้ง และลงมาโลกมนุษย์เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ ใครสนใจก็ลองทำกันได้ค่ะเจริญธรรมทุกท่าน จักรพรรดิราชในอีกความหมายหนึ่ง จะขอนำมาจากบทความ จักรพรรดิราช พิธีกรรมและสัญลักษณ์ สิริพจน์เหล่ามานะเจริญ ได้พูดถึงไว้ในนิตยสารศิลปวัฒนธรรม ว่าพระจักรพรรดิราช ตามคติในพุทธศาสนา หมายถึงพระมหาจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ เหนือมวลมหากษัตริย์ทั้งหลายในสากลจักรวาล ซึ่งปรัมปราคติในศาสนาพุทธ ยังได้อ้างไว้อีกด้วยว่า พระชาติสุดท้าย ของผู้ที่ สั่งสมบุญญาธิการมามากพอ สำหรับการบรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณ จะสามารถเลือกได้ว่า จะเป็นพระบรมศาสดาเอกของโลกผู้เป็นเลิศในทางธรรมหรือพระจักรพรรดิราชผู้เป็นใหญ่ในทางโลก นั่นหมายความว่าถึงแม้โดยอุดมการณ์แล้ว พระพุทธศาสนาจะเน้นย้ำในทางธรรม มากกว่าทางโลกก็ตาม แต่ก็เป็นอุดมคติในศาสนาพุทธอีกเช่นกัน ที่ระบุให้ผู้เป็นใหญ่ในทางโลกอย่างพระจักรพรรดิราชก็มีความสูงส่งของสถานภาพไม่ต่างอะไรนักจากผู้เป็นใหญ่ในทางธรรมอย่างพระพุทธเจ้า นิทานในพระพุทธศาสนาเรื่องหนึ่ง ชมพูบดีวัตถุ หรือที่เรียกอีกอย่างหนึ่งว่า มหาชมพูบดีสูตร ได้เล่าถึงท้าวมหาชมพู ผู้ครองมหานครใหญ่ ที่ชื่อนครปัญจาระ พรั่งพร้อมไปด้วยอิสริยยศ และบริวารยศ หาผู้ใดในชมพูทวีปเสมอเหมือนไม่ได้ จึงสำคัญพระองค์ผิด ว่าไม่มีใครสามารถสู้รบกับพระองค์ และอยู่มาวันหนึ่ง ทอดพระเนตรเห็นกรุงราชคฤห์เจริญรุ่งเรืองยิ่ง ก็หมายจะสำแดงอิทธิฤทธิ์บังคับให้พระเจ้าพิมพิสารตกอยู่ใต้อำนาจ แต่ก็ไม่สำเร็จ โดยพุทธานุภาพของพระพุทธเจ้าคุ้มครองไว้ พระพุทธเจ้าทรงเห็นเหตุดังนั้น ก็หมายจะทรมานท้าวชมพูบดีให้สิ้นฤทธิ์ จึงเนรมิตพระองค์เป็นพระจักรพรรดิราช คือราชาเหนือราชาทั้งปวง เนรมิตวัดเวฬุวันวิหารให้เป็นพระนครหลวง ให้พระอินทร์จำแลงกายเป็นราชทูต ไปทูลเชิญแก่บังคับให้ท้าวชมพูบดีมาเข้าเฝ้า เมื่อท้าวชมพูบดีได้ทอดพระเนตร เห็นนครของพระจักรพรรดิราช มั่งคั่งสมบูรณ์กว่าพระองค์ ได้เข้าเฝ้า และทรงสดับพระราชบริหารต่างๆ ก็ละมิจฉาทิฏฐิ ยอมแพ้แก่ฤทธิ์ของพระจักรพรรดิราช พระพุทธองค์จึงคลายฤทธิ์ให้ท้าวชมพูบดีเห็นพระสรีระที่แท้จริง และแสดงธรรมเทศนา จนท้าวชมพูบดีบรรลุเป็นพระอรหันต์ พระพุทธรูปทรงเครื่องที่สร้างขึ้นในยุคอยุธยา ก็สร้างขึ้นในคติเรื่องท้าวมหาชมพู เพราะเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยเก้าสิบแปด ราชทูตลังกาได้นำพระภิกษุไทย ที่ได้นำพระพุทธศาสนาแบบสยามวงศ์ไปสืบไว้ที่ลังกาทวีปกลับเข้าสู่อยุธยา ได้มีโอกาสเห็นพระพุทธรูปทรงเครื่อง ที่ประดิษฐานอยู่ในวัดพระศรีสรรเพชญก็เกิดสงสัยใจขึ้น จึงถามต่อเจ้าพนักงานที่ต้อนรับขับสู้ว่า เหตุไฉนสยามจึงสร้างพระพุทธรูปทรงเครื่องคล้ายเทวรูป ความตรงนี้ทราบไปถึงพระกรรณของพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ จึงรับสั่งให้เสนาบดีชี้แจงไปในจดหมายของอัครเสนาบดีไทย มีไปถึงอัครเสนาบดีลังกา ในปี สองพันสองร้อยเก้าสิบเก้า โดยมีใจความระบุว่า พระพุทธรูปทรงเครื่องมีความปรากฏในมหาชมพูบดีวัตถุ สำหรับชาวอยุธยาแล้ว พระพุทธรูปจึงมีสถานะเป็นพระจักรพรรดิราชได้ โดยไม่ใช่เรื่องแปลก และในทางกลับกัน ถ้าพระมหากษัตริย์ของพวกเขา จะมีสถานภาพไม่ต่างไปจากพระบรมโพธิสัตว์บ้าง ก็ไม่เห็นจะแปลกด้วยเช่นกัน และก็เป็นปรัมปราคติในพระพุทธศาสนาอีกเช่นกัน ที่ระบุเอาไว้ว่า พระจักรพรรดิราชก็มีแก้ววิเศษเจ็ดประการ ได้แก่จักรแก้ว ช้างแก้ว มาแก้ว รัตนะ หรือที่นายอุษาคเนย์เรียกอย่างจำเพาะเจาะจงลงไปว่า แก้วมณีโชติ นางแก้ว ขุนคลังแก้ว และขุนพลแก้ว โดยแก้วแต่ละประการก็มีคุณลักษณะวิเศษแตกต่างกันไป คือจากแก้วช้างแก้วและมาแก้ว เป็นสัญลักษณ์ของพระราชพาหนะที่จะนำเสด็จองค์พระจักรพรรดิไปยังสถานที่ต่างๆ โดยรวดเร็วตามพระทัยปรารถนา แก้วมณีโชติเป็นสัญลักษณ์แห่งการทำมาหากินของราษฎร นางแก้วเป็นที่จำเริญพระทัย ขุนคลังแก้วทำให้เจริญพระราชทรัพย์ และขุนพลแก้วทำให้สำเร็จซึ่งสรรพกิจทั้งปวง และก็ไม่ใช่คนอื่นคนไกล ต้องเป็นราชบุตรผู้ใหญ่ แห่งสมเด็จบรมจักรพรรดิราชนั่นเอง และก็ด้วยคุณลักษณะของแก้ววิเศษทั้งเจ็ดประการนี้เอง ที่ทำให้พระจักรพรรดิราช บรรลุถึงชัยชนะในสา